สวัสดีพี่น้องทุกท่านค่ะพบกับพระคำยามเช้าในวันนี้ พี่น้องที่รักเรามักจะคิดว่าการเปลี่ยนแปลงแบบกระทันหันมักเป็นเรื่องที่เกิดขึ้นได้ยากเรามักจะบอกว่าการเปลี่ยนแปลงในทางที่ดีนั้นมักจะค่อยๆเป็นค่อยๆไปถึงจะเปลี่ยนแปลงไปแบบนั้นได้ แต่ว่าในพระวจนะของพระเจ้าหลายครั้งเราพบการอัศจรรย์ในการที่เปลี่ยนจากร้ายกลายเป็นดีแบบสุดโต่งหรือว่าเปลี่ยนแปลงแบบหน้ามือหลังมือโดยที่ไม่คาดคิดนั่นคือการอัศจรรย์ไม่ว่าจะเป็นการเปลี่ยนแปลงในชีวิตของซักเคียสจากคนที่ขี้โกงกลายเป็นคนที่แจกจ่ายจากคนที่เป็นคนขี้เหนียวก็แบ่งปันเป็นนะคะหรือแม้ว่าจะเป็นเปาโลที่เขาเองนั้นสุดโต่งอีกฝั่งหนึ่งในการข่มเหงคริสเตียนสุดท้ายมาร่วมมือกับคริสเตียนและก็กลับใจใหม่เราเห็นการเปลี่ยนแปลงจากหน้ามือเป็นหลังมือในพระวจนะของพระเจ้าจำนวนมากและในวันนี้เป็นอีกตอนหนึ่งค่ะที่พูดถึงดาวิดเขาได้พูดถึงการเปลี่ยนแปลงที่พระเจ้านำมาถึงชีวิตของเขาแบบสุดโต่งนะคะจากหน้ามือเป็นหลังมือเราจะมีโอกาสได้ใคร่ครวญในพระวจนะของพระเจ้าร่วมกันในพระธรรมสดุดีบทที่30ข้อที่1ถึงข้อที่5ในหัวข้อว่าจากน้ำตาสู่ความชื่นบาน
พระธรรมสดุดีบทที่ 30 ข้อ 1-5 ข้าแต่พระเจ้า ข้าพระองค์จะยอพระเกียรติพระองค์ เพราะพระองค์ทรงดึงข้าพระองค์ขึ้นมา และมิได้ทรงให้คู่อริของข้าพระองค์เปรมปรี เพราะข้าพระองค์ ข้าแต่พระเจ้าของข้าพระองค์ ข้าพระองค์ร้องทูลขอความอุปถัมภ์จากพระองค์ และพระองค์ได้ทรงรักษาข้าพระองค์ให้หาย ข้าแต่พระเจ้า พระองค์ทรงนำจิตวิญญาณของข้าพระองค์ขึ้นมาจากแดนผู้ตาย ทรงให้ข้าพระองค์มีชีวิต จึงไม่ต้องลงไปสู่ปากแดน ท่านธรรมิกชนของพระองค์เอ๋ย จงร้องสรรเสริญพระเจ้า และถวายโมทนา แก่พระนามบริสุทธิ์ของพระองค์ เพราะพระพิโรธของพระองค์นั้นเป็นแต่ชั่วขณะหนึ่ง และความโปรดปรานของพระองค์นั้นตลอดชีวิต การร้องไห้อาจจะอ้อยอิ่งอยู่สักคืนหนึ่ง แต่ความชื่นบานจะมาเวลาเช้า
ในพระวจนะพระเจ้าที่เพิ่งได้อ่านทบทวนไปเมื่อสักครู่ในสดุดีบทที่ 30 ข้อที่ 1 ถึงข้อที่ 5 ได้พูดถึงการเปลี่ยนแปลงอย่างสุดโต่งที่พระเจ้านำมาสู่ชีวิตของดาวิด มีอะไรบ้างเรามาดูในข้อที่ 1 ข้อที่ 1 ได้บอกว่าข้าแต่พระเจ้าข้าพระองค์จะยอพระเกียรติพระองค์เพราะพระองค์ทรงดึงข้าพระองค์ขึ้นมาและมิได้ทรงให้คู่อริของข้าพระองค์เปรมปรีเพราะข้าพระองค์ เราเห็นการเปลี่ยนแปลงของพระเจ้ามาสู่ชีวิตของดาวิดคือเปลี่ยนจากแพ้มาสู่ชัยชนะ ดาวิดได้มีประสบการณ์จากการหนีตายในลักษณะที่ว่าเป็นเหมือนคนขี้แพ้แต่สุดท้ายพระเจ้านำดาวิดมาสู่ชัยชนะ พี่น้องที่รักนี่เป็นสิ่งที่เกิดขึ้นทำให้เราเห็นว่าในชีวิตของเราถ้าเรากำลังเผชิญหน้ากับ สถานการณ์ที่ดูเหมือนว่าเราจะแพ้นะคะสถานการณ์ที่เหมือนว่าเราจะแย่แต่ว่าสิ่งที่พระเจ้าสามารถทำได้ในชีวิตของท่านและเราสามารถหวังใจได้อย่างดาวิดคือพระองค์จะทรงนำชัยชนะมาถึงชีวิตของเราพระเจ้าจะดึงเราขึ้นมาจากความพ่ายแพ้พระเจ้าจะดึงเราขึ้นมาจากอาการจนมุมแล้วพระเจ้าจะนำเรามาวางในที่ที่ เหมาะสมในที่ที่พระเจ้าจัดเตรียมไว้พี่น้องที่รักนี่เป็นการเปลี่ยนแปลงอย่างสุดโต่งที่พระเจ้าทำได้ในชีวิตของเรา และอันที่สองในข้อที่2พระเจ้านำการเปลี่ยนแปลงอย่างสุดโต่งมาสู่ชีวิตของดาวิดก็คือเปลี่ยนจากเจ็บป่วยให้กลายเป็นหายดี ข้าแต่พระเจ้าของข้าพระองค์ข้าพระองค์ร้องทูลขอความอุปถัมภ์จากพระองค์และพระองค์ได้ทรงรักษาข้าพระองค์ให้หายพี่น้องที่รักวันนี้ข่าวดีมาถึงท่านหากท่านพบกับโรคภัยไข้เจ็บในชีวิตและท่านรู้สึกว่าเราหาทางออกที่จะรักษาสิ่งนี้ให้หายไม่ได้แต่พระวจนะของพระเจ้าบอกว่านี่ไม่เกินฤทธิ์อำนาจของพระเจ้าเลยพระเจ้ามีความสามารถที่จะสามารถเปลี่ยนแปลงความเจ็บป่วยให้กลายเป็นหายดีได้เพราะพระเจ้าเป็นพระเจ้าแห่งความเป็นไปได้โลกนี้มีข้อจำกัดมากแต่ในพระเจ้าพระองค์สามารถกระทำสิ่งนี้ได้การหายดีเป็นปกติพระเจ้าสามารถทำได้ และในข้อที่3พระเจ้าทรงเปลี่ยนแปลงอย่างสุดโต่งอย่างไรอีกในชีวิตของดาวิด ดาวิดได้พูดถึงการเปลี่ยนแปลงจากจิตวิญญาณที่ต้องตายมาสู่จิตวิญญาณที่มีชีวิตอีกครั้งหนึ่ง ข้อที่3บอกว่าข้าแต่พระเจ้าพระองค์ทรงนำจิตวิญญาณของข้าพระองค์ขึ้นมาจากปากแดนผู้ตาย พี่น้องที่รักหลายครั้งเราเผชิญหน้ากับความรู้สึกตายฝ่ายวิญญาณ นิ่งเฉยฝ่ายวิญญาณตายด้านฝ่ายวิญญาณหลายครั้งเรารู้ว่าจิตวิญญาณของเราดำดิ่งไปสู่การครอบงำของมารซาตานหรือหลายครั้งตัวเราก็ถูกครอบงำด้วยหลายๆสิ่งที่เป็นกิเลสของโลกนี้หรือหลายครั้งจิตวิญญาณของเราถ้าในเรื่องของความรอดก็คือเราเองนั้นจะต้องตกนรกแต่ว่าพระเจ้าทรงนำเราขึ้นมาจากการตกนรกปากแดนผู้ตายนั้นพระองค์ทรงนำเราขึ้นมาให้ได้รับชีวิตนิรันดร์ใหม่ พี่น้องที่รักและนี่คือการเปลี่ยนแปลงสุดโต่งที่สุดที่เราเองไม่ควรลืมในชีวิตคือเปลี่ยนจากจิตวิญญาณที่ต้องตายของเรามาสู่การเป็นชีวิตนิรันดร์ ไม่มีอะไรยากไปกว่านี้พี่น้องที่รักแต่พระเจ้าทรงกระทำในข้อนี้ได้นั่นแปลว่าสิ่งอื่นๆที่ดูเป็นไปได้ยากพระเจ้าจะทรงกระทำได้ทั้งสิ้นนี่คือความหวังค่ะที่เราจะพบได้ในพระเจ้าผู้สามารถเปลี่ยนแปลงจากหน้ามือเป็นหลังมือ พี่น้องที่รักเคยมีประสบการณ์แบบนี้บ้างหรือไม่ ประสบการณ์ที่พระเจ้าเปลี่ยนจากร้ายกลายเป็นดีแบบหน้ามือเป็นหลังมือข้าพเจ้าเชื่อว่าพี่น้องหลายๆท่านคงมีประสบการณ์ถ้าท่านมีประสบการณ์อยากให้ท่านตอบสนองเช่นเดียวกับดาวิดในข้อที่4และข้อที่5ก็คือดาวิดได้ร้องสรรเสริญพระเจ้าเพราะความยิ่งใหญ่ของพระองค์ที่ได้ทรงกระทำกับตัวของท่าน ดาวิดได้เชิญชวนว่าธรรมิกชนเอ๋ยให้มาร้องสรรเสริญพระเจ้าด้วยเช่นเดียวกันเพราะบทเพลงสดุดีตอนนี้ ถูกใช้ในช่วงเวลาของการถวายคริสตจักรการถวายโบสถ์ดังนั้นพี่น้องที่รักวันนี้ดาวิดก็เชิญชวนท่านเช่นเดียวกันถ้าท่านมีประสบการณ์นี้ร่วมกันถ้าท่านเคยมีประสบการณ์ที่พระเจ้าทรงช่วยจากหายโรคจากเจ็บป่วยให้หายโรคพระเจ้าทรงช่วยท่านจากชีวิตที่ต้องถูกสู่ความตายมาสู่ความเป็นนิรันดร์แล้วให้เราสรรเสริญพระเจ้าด้วยกันให้เราสรรเสริญพระเจ้าด้วยกันและอยากให้เราเองนั้น เข้าใจว่าสิ่งร้ายๆต่างๆที่เกิดขึ้นกับเรานั้นจะเป็นอยู่ชั่วขณะหนึ่งเท่านั้นแต่ว่าความชื่นบานรอเราอยู่ในเวลาเช้าความรักของพระเจ้ามีอยู่ชัดเจนในทุกๆเช้าความเมตตาของพระเจ้ามาถึงเราเสมอพี่น้องที่รักและในเช้าวันนี้ในวันนี้เช่นเดียวกันความรักของพระเจ้ามาถึงท่านแล้วความเมตตาความช่วยเหลือของพระเจ้ามาถึงท่านแล้วอยากให้เราชื่นชมยินดีและเปรมปรีในความยิ่งใหญ่ความอัศจรรย์ของพระองค์ร่วมกันเรามีโอกาสได้สงบใจอธิษฐาน ขอบคุณพระเจ้าสำหรับถ้อยคำของพระองค์ที่ดาวิดได้สำแดงให้เราเห็นว่าพระเจ้าทรงยิ่งใหญ่พระองค์ทรงเปลี่ยนจากสิ่งร้ายให้กลายเป็นดีพระองค์ทรงเปลี่ยนจากเจ็บป่วยให้หายดีพระองค์ทรงเปลี่ยนจากความพ่ายแพ้เป็นชัยชนะพระองค์ทรงเปลี่ยนจากความตายสู่ชีวิตนิรันดร์ให้กับเราทั้งหลายทุกคน ข้าแต่พระเจ้าพระองค์ทรงเป็นพระเจ้าแห่งความเป็นไปได้ขอให้เราได้เชื่อวางใจพระเจ้าผู้เป็นไปได้องค์นี้และขอพระเจ้าเมตตาเมื่อเราได้รับการช่วยเหลือแล้วขอให้เรานั้นร้องสรรเสริญพระเจ้า ไม่ใช่เพียงแค่ในคริสตจักรที่เราร้องเพลงเท่านั้นแต่หมายถึงเราเป่าประกาศออกไปถึงความยิ่งใหญ่ของพระเจ้าให้คนอื่นๆได้มีโอกาสได้รับฟังถ้อยคำ ของพระเจ้าที่เกิดขึ้นในตัวของเราสรรเสริญพระเจ้าข้าพระองค์อธิษฐานอวยพรวันนี้ที่จะเป็นอีกวันที่พี่น้องทุกท่านจะมีโอกาสได้พบกับความอัศจรรย์ของพระเจ้าที่เปลี่ยนจากหน้ามือเป็นหลังมือจากน้ำตากลายเป็นความชื่นบาน ขอบคุณพระองค์อธิษฐานในนามพระเยซูอาเมน
คำถามสำหรับการใคร่ครวญ ท่านเคยมีประสบการณ์ที่พระเจ้าทรงเปลี่ยนแปลงเหตุการณ์ในชีวิตของท่าน จากร้ายกลายเป็นดีบ้างหรือไม่
อยากจะขอย้ำอีกครั้งหนึ่งนะคะว่า พระเจ้าทรงมีฤทธิ์อำนาจในการพลิกทุกสถานการณ์ให้เป็นตามพระทัยของพระองค์ อย่าลืมกดติดตาม กดกระดิ่งแจ้งเตือน เพื่อติดตามคลิปต่างๆของช่อง KKPL Live และสามารถสนับสนุนพันธกิจ ผ่านข้อมูลที่ปรากฏบนหน้าจอ